เข้าไปเลยห้าทีครับ แล้วมันจะนั่งอยู่ข้างบนบนกำแพงกำแพงฝักบัว
อืม
ห้าทีแล้วเป่าหวิดฟึบออกไปสบู่เต็มหน้าเลยสบู่เต็มหน้าเลยบางคนยาสีฟันแปรงฟันยังไม่ทันต้องอาบต้องรู้จักเวลาห้าทีต้องใช้ให้คุ้มค่าสิบห้าคนมันไม่มีใครแบ่งให้หรอกใช่ไหมต่างคนต่างอาบแล้ว
สระผมแปรงสระสระ
อ่าไอ้พวกที่ไปอาบน้ำไอ้พวกซักผ้าครับไปซักผ้า
สระสระผมแปรงฟันล้างหน้าต้องให้เสร็จภายในห้านาที
อ่า อ่า ผ่านไปห้าทีทำไม่เสร็จเลยเขาจะเปิดน้ำมาทีเดียวฟู่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแถวใหม่เลยโละทิ้งเลยแถวเก่า
เออ
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วกลมหน้าลายครับผม วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องถึงใช้ชีวิตในเรือนจำ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราต้องทำอะไรบ้าง จันทร์ถึงศุกร์ เราต้องทำงาน วันเสาร์อาทิตย์เราต้องหยุดดูแลตัวเอง
จันทร์ถึงศุกร์ก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยเหมือน
อ่าเหมือนเดิมๆจันทร์ถึงศุกร์
เหมือนเดิมๆใครโทษ
อ่าให้เยี่ยมญาติ
หลายๆปีแม่งก็เหมือนกันทุกปีทุกวันทุกวันน่าเบื่อนะ
ก็เยี่ยมญาติ ใช่ ตั้งแต่ นอน เข้าไปเรือนจำก้าวเข้ามาในคุกวันแรก ขึ้นขังนอน วันแรกเราจะส่งจากศาลมาถึงที่เรือนจำ จะเย็นแล้วหกโมง
อันนี้ไม่ไม่นับรวมกองกลางคนใหม่
ไม่นับไม่นับ
ไอ้นี่หมายถึงว่าจำแนกเข้าหน่วยงานไปแล้วเนอะ
อ่าแล้วแล้วแล้วมีงานแล้วมีอะไรแล้ว
ห้ามือแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นกองกลางคนใหม่ก็คือคล้ายๆกันแต่แค่
คล้ายๆกัน
จะเข้าหน่วย หน่วยงานก็เป็นไปนั่งฝึกตากแดด
อ่าไปนั่งฝึกตากแดดแต่นี่จะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วว่า นอนตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้าง
เอาตอนเช้าดีกว่านะ
ตอนเช้าเลยตั้งแต่เช้า
อ่ะเช้า เช้าตื่นกี่โมง
เช้าตื่นประมาณตีห้าครึ่งประมาณเนี้ยไม่เกินหกโมง จะเปิดขังลง เราตื่นขึ้นมานั่งเป็นแถว สมมติว่าในขังมีร้อย ร้อยคนเนี้ยร้อย ร้อยสิบคนอย่างเงี้ยนั่งเป็นแถวเรียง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 ในขัง แล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็จะมีหัวหน้าขัง
กับเสมียน
เอ่อกับเสมียนขังจะดูแลแถวเราต้องนับยอดทั้งหมดทุกคนต้องนับยอดได้ส่งยอดให้เจ้าหน้าที่
ต้อง ต้องนับตอนเจ้าหน้าที่เดินเดินมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่เดินเดินมาถึงขังเราเขาถึงจะไขขังให้เรา
แล้วก็ แล้วก็หันหน้าหนึ่งสองสามสี่
อ่าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยๆใช้คำว่าสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งสามสิบหนึ่งไม่มีสิบเอ็ดสิบเอ็ดปุ๊บโดนปุ้ง โดนตบเลยนะครับโดนเตะเลยนะครับใช้คำว่าสิบหนึ่งทำไม นับยอดเสร็จส่งยอดเสร็จครบปุ๊บลงมาข้างล่าง
เฮ้ยยังนี่เขาก่อนก่อนที่จะ นับยอดเขาต้องอะไรนะตื่นมาต้องมีสวดมนต์ต้องเคารพได้ต้องต้องอะไรก่อนเปล่า
อ๋อ ส่วนบนไม่ต้องข้างล่างเลยลงวิ่งมาข้างล่าง
อ๋อสวดมนต์มัน
ตอนที่ขาย
ตอนดึกก่อนนอนใช่ป่ะ
อ่าเช้าปุ๊บนะรับยอดส่งปุ๊บขายขังให้ ลงข้างล่างวิ่งไปไหนรู้ป่ะ วิ่งไปเยอะยกกระป๋องกระแป๋งอ่ะ
ไม่ใช่ดิเดี๋ยวก่อนนะตอนเช้าเขาต้องท่องไอ้นี่เปล่าอะไรนะอยู่ในเรือนจำตื่นนอนเป็นเวลาเป็นวินัยต่อกันทุกคนทราบทราบเฮ้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่มีตอนที่ผมไม่ติดไม่มี
เหรอ อ๋อ
ผมตื่นปุ๊บนับยอดส่งยอดปุ๊บ ยอดครบปุ๊บลงล่างวิ่งไปเลยตรงอ่างน้ำหรือบล็อกอ่ะวิ่งไปเอากระแป๋งที่เราวางไว้ซ่อนไว้อะ ไปตักน้ำใส่กระป๋อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซักผ้า
ขอผมอีกทีหนึ่งสมัยก่อนรู้สึกเขาต้องท่องไอ้นี่
อ่า
อยู่ในเรือนจำตื่นนอนเป็นเวลา
อ่า
อะไรให้อภัยแก่กัน
อ่า
อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็
นั่นนะสมัยนั้นสมัยพิล่า
ทุกคนทราบ แล้วก็ทราบ
ทราบ อ่า
แล้วก็
รับทราบอ่า
เออแล้วก็ ถึงจะลง
อ่าถึงจะลง
น่าจะใช่นะ
ใช่น่าจะใช่ประมาณนี้แต่ตอนที่ผมไม่อยู่ไม่มี
เพราะว่ายุค
ไม่มีท่อง
แต่ละยุคมันไม่เหมือนกันนะยิ่งยุคยุคสองพันสิบ
ไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันนะ
สองพันยี่สิบนี่เขาว่ากฎระเบียบแม่งเยอะโคตร
อ่าเยอะโคตร
ถ้ายุคเก้าสิบยุคสองพันแบบเนี้ยแม่งยังหย่อนหย่อนหน่อย
อ่า ยิ่งเราขังเราเปิดลงแรกๆได้เปรียบ วิ่งไปเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งแบบยอดฝีมือเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งไปหยิบกระป๋องเออตักน้ำในอ่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บตักน้ำมีเลยทุกกระป๋องเรา
ตักน้ำเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแฟบเทใส่ป๋องผ้าในบ้านเราทั้งหมดซักเลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บซักหมดทั้งบ้านอยู่กันยี่สิบคนอยู่กันสามสิบคนช่วยกันซักปุ๊บปุ๊บปุ๊บซักซักซักไอ้คนบิดน้ำซักน้ำเปล่าก็บิดไปไอ้คนซักน้ำแฟบก็ซักไปให้สะอาดปุ๊บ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 ทำบ้านปุ๊บเพราะอะไรเขาก็ต้องจะกินข้าวช่วงจะเจ็ดโมงจะกินข้าวต้องขยันช่วงจังหวะซักผ้าก็อาบน้ำใส่กระป๋องไว้ในตัวปุ๊บไอ้พวกที่มันไม่ได้ซักผ้ามันก็วิ่งเข้าไปต่อแถวตอนเช้าเช้าอาบน้ำฝักบัว พี่ลาเข้าใจว่านึกภาพบอกว่า
อ่า
อ่าฝักบัว คนหนึ่งแถวหนึ่งสิบห้าคน
ถ้ายุคเก้าสิบมันน่าจะเป็นขันนะ
อ่ายุคเก้าศูนย์เป็นขันป่อนกเวท
เป่า เป่านกหวีด ตักทีละขันแม่งยังไม่ทันล้างตัวยังไม่ทันเสร็จเลย
แต่ยุคผมเป็นฝักบัว เข้าไปเลยห้าทีครับ แล้วมันจะนั่งอยู่ข้างบนบนกำแพงกำแพงฝักบัว
อืม
ห้าทีแล้วเป่าเวทเวิร์สออกไปสบู่เต็มหน้าเลยสบู่เต็มหน้าเลยบางคนยาสีฟันแปรงฟันยังไม่ทันต้องอาบต้องรู้จักเวลาห้าทีต้องใช้ให้คุ้มค่าสิบห้าคนมันไม่มีใครแบ่งให้หรอกใช่ไหมต่างคนต่างอาบแล้ว
สระผมแปรง สระสระ
อ่าไอ้พวกที่ไปอาบน้ำไอ้พวกซักผ้าเขาไปซักผ้า
สระสระผมแปรงฟันล้างหน้าต้องให้เสร็จภายในห้านาที
อ่า อ่า ผ่านไปห้าทีทำให้เสร็จเลยเขาจะเปิดน้ำมาทีเดียวฟู่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแถวใหม่เลยโละทิ้งเลยแถวเก่าอย่างกรมเนี่ยถ้าอยู่ในแถวนะก็อยู่ได้ยันยันจบแถวอะอยู่ได้เลยในอ่างอะเขาไม่ว่าเขาไม่ไล่กรม
เออ ใช่ถ้าเกิดคนคนเก่าๆคนมียอดหรือ
อ่า คนที่ยอดอะไรคนทำงานคนช่วยฟัง ทำเอ่อมีหน้าที่อ่าจะอยู่ได้นานแล้วก็ดูช่วยดูแลเงี้ยอ่าช่วยเขาดูแล
อืม
อย่างนี้ ไม่งั้นเขาเป็นไงว่าไม่ออกอ่ะยืนแป๊วๆอ่ะ ตบเลยนะตบตบฟองสบู่กระจายเลยนะพัวเลยนะบอกไว้ก่อน
ขออีกสามสิบวิก็ไม่ได้นะ
อ่าไม่ได้ทำไม่ได้
เอามึงออกไปทั้งฟองฟองยาสระผมนั่นแหละ
ออกก็ต้องออกไปเลยแล้วไปหาทำเอาให้สะอาดผ้าเช็ดตัวถูถูเช็ดเช็ดเอาไอ้พวกซักผ้าบิดผ้าตากผ้าเออมันจะมีซักแฟบซักน้ำเปล่าตากผ้าอาจจะแบ่งหน้าที่กันถูกไหม เป็นเป็นงานปุ๊บตากผ้าเสร็จปุ๊บ
แล้วถ้ามีเวลาเหลือก็นั่งนั่งกินกาแฟนั่งคุยกัน
มาอาบน้ำแต่งตัวเหมือนกันอ่าแล้วก็มากินกาแฟ กินกาแฟเช้าเช้าเพราะบ้านเขาจะมีกาแฟให้โก้ง
กาแฟกาแฟฟรีไม่มีนะต้องบ้านใครบ้านมันหรือไม่ก็ซื้อ
อ่าบ้านใครบ้านมันอ่าใช่
นั่งโม้นั่งเล่นนั่งอะไรกันก่อน
เยี่ยมจ้าอ่านั่งซุยปุ๊บแล้วอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จ
รอเวลาคนอื่นเออ
รอเวลาอะไรวะกินข้าว ถูกใครได้เดินแถวก็ไปเดินแถว
ทุกคนต้องพกช้อนนะทุกคนต้องมีช้อนนะช้อน
ถูก มีช้อน
ช้อนนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ
สิ่งสำคัญในชีวิตเลย
ทุกคนเลยใน
คนในคุก
ในเรือนจำทุกคนต้องมีช้อน
ต้องมีช้อนเล่มหนึ่ง ต้องมี ต้องมีให้คนในบ้านหรือต้องมีให้เพื่อนในบ้านอย่างนี้
เพราะว่าเขา เขาจัดใส่จานอะไรให้แต่เขาจะไม่มีช้อนช้อนช้อนคือต้องล้างเองแต่จานเขาล้างให้
ใช่ ใช่ล้างเองครับใส่ถาดเองครับไอ้เขาใส่ถาดไว้ให้
อืม
แล้วเราก็ไปนั่งเข้าแถวเดินแถวเข้าไปใช่ไหม มาเข้าแถวรอกินข้าวโรงเลี้ยง นั่งเลยนั่งเป็นแถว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  โต๊ะหนึ่งจะประมาณสิบห้าคนสองฝั่ง
คัดฉาก อืม
โต๊ะยาวๆโต๊ะไม้ แบบเป็นบ้านก็ได้แถวแถวสิบห้าคนสิบห้าคนสิบห้าคนมากินเลยเข้าไปกินนั่งโต๊ะไหนก็ได้เข้าไปนั่งกินเลย ไปกินข้าวเสร็จปุ๊บตอนกินข้าวก็มี จัดฉาก
คัดฉากอืม
อ่าคัดฉาก คัดฉากประมาณเนี้ย
แล้วก็
คัดฉาก
อะไรนะ
อาหารมื้อนี้
เป็นเงินของชาติ
เป็นเงินของชาติถ้าทำความดีมีระเบียบมีวินัยอาหารอดทน รักอะไรประมาณเนี้ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้ประมาณนี้แล้วก็คัดฉากแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วก็ขอบคุณครับแล้วก็หยิบช้อนกิน กินประมาณไม่
มีเวลาป่ะ
เออไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละเวลา
แล้วเขาก็ไล่แถวใหม่เข้ามาแบบนี้เหรอ
อ่าไล่แถวใหม่เข้ามาไล่ไล่ชุดหนึ่งเข้ามาถ้าถ้าจะมีสองรอบนะ
เขาต้องจัดโต๊ะจัดจานเช็ดโต๊ะอีก
อ่าเขาจัดโต๊ะให้เราอย่างดี สองรอบก็คือสองรอบถ้ารอบเดียวก็คือรอบเดียวเพราะส่วนมากเขาจะให้กินรอบเดียวและไอ้พวกที่ยอดอ่ะไอ้พวกที่ทำงานทำอะไรเงี้ยมันก็จะมีกับข้าวเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย อ่าช่วยงานเขาเงี้ยมันก็จะมียอด เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นข้าวขาวแล้ว นั่นแหละกินข้าวเสร็จปุ๊บ ก็มานั่งซุยก่อน ก่อนจะขึ้นกองงานก่อนจะเคารพธงชาติซุยกันก่อน
ก็มีเวลาว่างอีกหน่อยเพราะว่าเผื่อเผื่อใครยังไม่ได้เข้าแถวหรือบางใคร
อ่าไปกินกาแฟ กินโอวัลติน อ่า
เขาก็เผื่อเผื่อเวลาให้หน่อย
อ่าบางทีก็เปิดขนมปังราดนมอย่างเงี้ยให้เด็กบ้านกินก่อนที่จะเข้าแถวทีนี้เข้าแถวปุ๊บ จะเข้าแถว เป็นเรื่องของกองงาน
เขาแถวเขาแถวรวมเคารพธงชาติแล้วก็อบอบอบรมเจ้าหน้าที่มาพูดนู่นพูดนี่นิดหน่อยหรือบางวันก็ไม่พูด
ใช่เขาแถวรวมกองงาน ใช่ หรือ ใช่เพราะเจ้าหน้าที่จะมาพูด
มีอะไรนะร้องเพลงชาติสรรเสริญพระบารมีสวดมนต์ด้วยป่ะ
ใช่ร้องเพลงชาติสรรเสริญพระบารมีแล้วก็สวดมนต์ แล้วก็แยกเข้ากองงาน ตอนที่ตอนที่เข้าแถวถ้าใครเกมอะไรผิดเขาก็จะเรียกออกมาให้ลงกองกลางทำโทษได้ทันทีผบแดนเขาจะสั่ง จากตรงหน้าไม้อ่ะ
หน้าเสาธง
หน้าเสาธง บอกว่าให้มันลงกองกลางทำโทษได้ทันที คือว่าถ้ามันทำผิดบนขังหรือมันทำผิดข้างล่าง
เขาก็จะอบรมทำนู่นทำนี่นี่แหละ
ใช่มันมาฝึกอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ค่อยแยกขึ้นหน่วยงาน ฟังอบรมประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แล้วก็แยกย้ายขึ้นหน่วยงานใครมีฝึกก็ฝึกไปเราขึ้นหน่วยงานปุ๊บทำงานให้ได้ยอดไปเยี่ยมญาติก็ไม่ตัดยอดทำงานให้ได้ยอดวันหนึ่ง ห้าสิบชิ้นอย่างเงี้ย ร้อยชิ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้
แล้วพักเที่ยงอีกทีกี่โมง
แล้วก็พักเที่ยงอีกทีตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ่า
ก็จะเขาก็
ปล่อยจากลงกองงานลงมา
เราก็มานั่ง
แล้วก็มาเข้าแถวเหมือนเดิม
เขาแถวกินข้าวแล้วก็จะเขาก็จะเผื่อเวลาให้
เข้าแถวกินข้าวช้อนอย่าให้หายนะ ช้อนหายจบนะบอกไว้ก่อนช้อนต้องรักไว้พกไว้เลยช้อนนะกระบี่
ช้อนสิ่งสำคัญทุกคนต้องมี
สำคัญเลยครับ ช้อนครับผม
ใครไม่มีกินข้าว
ใครเยี่ยมญาติอะไรมาก็ดีค่ะ
ลำบากอะต้องไปยืมเพื่อน ข้างๆตักกินเขาก็ไม่อยากให้ยืมหรอก
ถึงเวลาเที่ยง กินข้าวส่วนมากเที่ยงก็ ข้าวต้มมั่งส่วนมากจะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มตอนตอนเที่ยงข้าวต้ม ตอนเช้าจะเป็นข้าว ตอนเที่ยงจะเป็นข้าวต้ม กินข้าวเสร็จปุ๊บ เขามีเวลาให้พักประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่ง
อืมก็
เออก็เป็นชั่วโมงหนึ่ง
ใครจะทำอะไรก็ทำนั่งคุยนั่งโม้นั่งกินกาแฟไปหาเพื่อนไปอะไร
จากสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่า ใช่กินกาแฟ เล่นไปเล่นการพนันไปอย่างงู้นอย่างงี้อ่ะมันก็เรื่องของเขา
เออ เขาเผื่อเวลาให้
อ่ามันแล้วแต่เวลาบางคนก็เล่นเปตองบางคนก็เล่นเล่นปิงปองบางคนก็เล่นหมากรุก บางคนก็เล่นบุ๋ยบางคนบางคนก็เล่นดิ่งเงี้ยไอ้ที่ดีดมือน่ะบางทีก็เขกหัวน่ะ
เออ
มันก็มานั่งเล่นอย่างเงี้ย แล้วก็รอเวลาเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงเนี่ยนะอ่าเที่ยงครึ่ง ออด ทีนี้ไม่ต้องเข้าแถวแล้วตอนเที่ยงบางทีเขาก็ผบแดงแล้วแต่ผบแดงเขาจะให้เข้าแถวนับยอดก็ต้องเข้าแถวนับยอดอ่า ส่งยอดปุ๊บแล้วขึ้นกองงานทำงานให้ได้ยอดทีนี้ทำถึง บ่ายสามโมง จากเที่ยงอ่ะ จากสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงจากถึงเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งประมาณนี้แหละมาถึงบ่ายสามโมง สามโมงครึ่ง
ประประมาณนี้เราจำเวลาที่แน่นอนไม่ค่อยได้มันนานมาแล้ว
เออประมาณนี้ประมาณนี้ไม่แน่นอนนะ อ่ามันนานมาแล้วเพราะว่า งานจะอยู่ประมาณเนี้ยเช้าทำสามสี่ชั่วโมงอ่า บ่ายก็ทำสามสี่ชั่วโมงอยู่ประมาณเนี้ยสามชั่วโมงเนี้ย ตั้งแต่ บ่ายโมงถึงบ่ายสามครึ่งอย่างเงี้ย
แล้วพอเลิกกองงานก็
เลิกกองงานก็ลงมาปุ๊บวิ่งอีกแล้วไปเก็บเสื้อผ้าไปเก็บเสื้อผ้าที่เราตากไว้
จังหวะนี้แหละเสื้อผ้าแม่งหาย
อ่าไปเอาเสื้อผ้าที่ตากไว้เก็บเก็บเลยรีบเก็บเลยเสื้อผ้าแห้งเก็บพับพับพับบ้านขายใหญ่บ้านหลังใหญ่เขาก็จะไม่มีขโมยหรอกส่วนมากมันจะมีพวกเฝ้าเสื้อผ้าก็มี
อืม
เอ่อมานั่งดูแลเสื้อผ้าก็มีตามราว ไม่ค่อยมีขโมย เขาจะให้นั่งดู อย่างงี้วิ่งเก็บเสื้อผ้าพับเสร็จเสื้อผ้าไป บางคนเป็นผอชลก็เอาเอาเสื้อผ้าผอชลไปรีดให้เขา หรือว่าบางคนเป็นเจ้าหน้าที่ก็คือว่าคุมกองงานอย่างเงี้ย หรือหัวหน้าขังเอาเสื้อผ้าไปรีดให้เขา เสื้อผ้าไปรีดถูกไหมพี่วิ่งเอาเสื้อผ้าไปรีดปุ๊บแล้วก็จะอาบน้ำ
ใช่
ตอนเย็นนั่นแหละอาบน้ำเลยฟู่ ฟู่ฟู่ฟู่ อาบน้ำได้เลยเลิกงานมา
อาบน้ำก็เหมือนเดิมต้องใช้เวลาต้องใช้
อ่า ใช้เวลาทำเหมือนเดิมห้านาทีเหมือนเดิม
ต้องทำให้เป็นอ่ะแม่งโคตรเร็วอ่ะ
เอ่อเข้าบล็อกก็น้ำกระป๋องเดียวพอเขาไม่เขาไม่รองน้ำให้หรอก แล้วก็ กินไออาบน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะกดออด อาหารเย็น ทีนี้อาหารเย็นก็จะเป็นข้าว กับไก่เหนียว หมูไม่มีหรอกมีกระดูก แล้วก็มีตีนไก่อ่ะ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นเนื้อหรอกเนื้ออกเนื้อน่องอะไรไม่มีหรอก
แล้วอย่างนี้ตอนตอนเขากดออดกินข้าวก็คือจะหน่วยงานไหนจะใครก็ไปต่อแถว
ใช่ โทรต่อแถว
วิ่งกูเข้าไปต่อแถวเลย
ใช่ต่อแถวนับนับสิบห้าคนนะแถวนึงสิบห้าคนแถวนึงสิบห้าคน แล้วเข้าไปกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จหรือว่ากินข้าวรอกินข้าวก่อนแล้วก็มาวิ่งมาอาบน้ำแต่งตัวได้
อืม ไม่ได้เพราะว่าเขาเขามีเวลาเผื่อเผื่อให้จะทำอะไรก่อนก็ได้แถวมันจะได้ไม่ซับซ้อนกัน
อ่า ใช่ ใช่หรือว่า เสื้อผ้าที่เราใส่ทำงานวันนี้เราถอดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าใหม่ที่เราซักใช่ไหมวันนี้ มันแห้งแล้วใช่ไหมตอนเย็นอ่าเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้านั้นแล้วเอาเสื้อผ้านั้นใส่กล่องไว้ไปซักตอนพรุ่งนี้ก็ได้หรือซักตอนเย็นก็ได้ แล้วแต่แล้วทีนี้ก็มานั่งกินกาแฟเวลาจะมีอยู่ถึงสี่โมงครึ่งพี่
อ๋อ
กินข้าวเย็น
สี่โมงครึ่งแล้วก็ขึ้น ขึ้น
ใช่
ขึ้นขัง
ขึ้นขัง
ต่อแถวหน้าขังขังใครขังมัน
ใช่ ไปขึ้นขังเขาจะกดออดอีกไปรวมตัว ที่สนามใหญ่แล้วก็นับยอด แล้วก็ ไปนับยอดเสร็จปุ๊บครบปุ๊บขึ้นขัง ไปรวมในขังอีกแล้วเขาก็ถึงนับยอดในขัง ครบปุ๊บ นับยอดส่งยอดเหมือนเดิมอ่ะเขาก็จะ ครบปุ๊บก็ปิดขังล็อกของล็อกล็อกขังก็เหลือแต่เจ้าหน้าที่ใช่ไหมกับผอชลใช่ไหม
แล้วก็จะจะจะมีพวกโรงครัวกองหม้อมีอะไรพวกนี้อีกเออพวก่
ที่ช่วยงาน อ่าแล้วลงครัวแล้วก็ลงเย็น ใช พวกช่วยงาน
เขาเรียกเขาเรียกโรงโรงเย็นเหรอ
อ่าเขาจะตัดยอด
เออแล้วก็เราค่อยมานับ
เราก็อยู่ข้างบนขังอ่าทีนี้
นับใหม่ที่หลัง แต่เราต้องบอกต้องบอกเจ้าหน้าที่ว่ามีผู้ ต้องหากี่คนแล้วขึ้นขังแล้วกี่คนอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่าตัดยอดลงเย็นกี่คนเบิกเบิกสารกี่คนอ่าออกสารกี่คน
เออเบิกสารกี่คน
เป็นขังเขาต้องรู้หมดเขาต้องจดจดวันวันหนึ่งใครออกสารอะไรไงเขาต้องบอกรายงานเจ้าหน้าที่ได้และอีกอย่างหนึ่ง
หัวหน้าขังกับเสมียนขังเป็นคนรายงานนะ
ใช่ใช่หัวหน้าขังกับเสมียนขัง
เขาก็จะ เออนั่นแหละ
และอีกอย่างหนึ่ง ปึ๊บเลิกปึ๊บเวลาหกโมง สวดมนต์ ร้องเพลงชาติสรรเสริญพระบารมี สวดมนต์ตอนหกโมง แล้วก็ ถึงจะปล่อยให้ดูหนัง สามเรื่อง เป็นหนังวิดีโอสามเรื่องเนี่ยหนังหนังโรงหนังชนโรงอะไรเงี้ย
ให้ให้ดูสามเรื่องอ่ะแล้ว
อ่าถึงสามทุ่มหรือสิ
ทีวีทีวีอะไรห้ามดู
ทีวีห้ามดู
ของกินอ่ะของของกินบุหรี่เอาขึ้นได้ป่ะ
ไม่ไม่ได้
อ๋อเอาเอาบุ
เอาเซฟ
บุหรี่มันไม่มีอยู่แล้วหรือว่ามี
มีแต่มัน
แต่ว่าตอน
มัน
กฎใหม่ช่วงปีสองพันกว่านี่มันไม่มีแล้วมั้ง
มัน
เห็นเขาพูดกัน
มันมีหรือไม่มีผมไม่รู้หรอกแต่ตอนผมอยู่ใช่ไหมมี
มีอืมเอาจะเอาขนมปังเอานมอะไรขึ้นก็ได้
เขาไม่ว่าบุหรี่แต่นมกับขนมปังอ่ะนมกล่องอ่ะ
ต้อง save เหรอ
ไม่ต้อง save ขอเลยให้เขาให้ถ้าเป็นนายใจดีอ่ะเขาให้กิน
อืม อืม
แต่ ถ้าเป็นนายเคี้ยวๆหน่อยก็ก็เราก็ไม่ต้องไป save
สมัยก่อนมันขึ้นได้หมดนะ
ใช่ขึ้นได้หมด
มันแล้วแต่ยุคด้วยมันจะมียุคเก้าศูนย์ยุคสองพันยุคสองพันสิบยุคสองพันยี่สิบ
อ่า แล้วก็นายเจ้าหน้าที่เจ้าเจ้าหน้าที่คนไหนให้โป่งก็คือโป่ง เก็บขังสบายสบาย ปึ๊บ นอน ดูหนังเสร็จสามทุ่มนอน นอนไม่ปิดไฟ เปิดพัดลมอย่างนี้ให้พัดลมเพดาน แล้วก็นอนปูที่นอน ที่นอนอยู่ประมาณนี้ศอกกับไอ้คืบหนึ่ง ได้ประมาณนี้ถ้าเย็บที่นอนนะ
ศอกกับคืบหนึ่ง
เอ่อผ้าสามผืน ถ้ามีที่นอนนะเย็บอ่ะ ถ้าอยู่นานแล้วก็มีที่นอนอ่ะศอกกับคืบหนึ่ง ผ้าสามผืน หมอนก็ใช้ผ้าอะไรเย็บ
สมัยก่อนพวกยุคเก้าสิบผมเห็นผมเห็นเขาบอกว่าเย็บที่นอนหนาเป็นคืบเลยนะ
อ่าเย็บที่นอนหนาเต๋อเลย
พอคนเก่าออกเขาก็ขอว่าห่มไว้ขอว่าห่มรวมๆไว้รวมๆไว้แม่ง
อ่าเขาก็ห่อกันได้อ่า ห่อกันได้
ยิ่งพวกขาใหญ่นี่แม่งเป็นคืบเลย
อ่า มีผ้าห่มนอนปุ๊บแล้วก็วนอยู่แบบเดิม จันทร์ถึงศุกร์วนอยู่แบบเนี้ย ทำงานกินข้าวซักผ้ากินกาแฟเยี่ยมญาติอยู่เงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ย
นอนคือใครจะนอนก็ได้ไม่นอนก็ได้อ๋อแล้วพอพอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ส่วนมากจะนอนเพราะว่า ไม่
พอพอ
มันเพลีย
พอขึ้นขังไปก็จะต้องจัดเวรยามตั้งแต่
โทร
ขึ้นขังเลย
ตั้งแต่ขึ้นขังเลยคน
คนละหนึ่งชั่วโมงสลับวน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 กันไป
คนละหนึ่งชั่วโมง วนไปอย่างงี้
ถ้าใครไปโดนรอบดึกตีหนึ่งตีสองตีสามก็ซวยหน่อยแต่ถ้าใครถ้าเกิดส่วนใหญ่ถ้าเกิดเด็กบ้านใหญ่เขาก็จะให้เข้าตอนหกห้าห้าโมงหกโมงทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
โอ้ อ่าห้าโมงสิบห้าห้าโมงขึ้นขังไปใหม่ๆอ่ะ
เออแบบเนี้ยมันก็จะไม่เหนื่อยแต่แต่ถ้าเกิดพวกแบบ
ไม่เหนื่อย
แบบ ไม่ค่อยรู้จักใครก็จะไปโดนพวกเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยโหทรมาน
ตีหนึ่งอ่ะ ง่วงโคตรง่วงเลย
เออแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากยืนก็จ้างสิบบาทยี่สิบบาท
จ้างสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
ประมาณนี้จะวนอยู่เงี้ยแล้ววันเสาร์อาทิตย์จะหยุดแล้วก็ไม่เยี่ยมญาติวันจันทร์ถึงศุกร์ทำงานกับเยี่ยมญาติ
เมื่อกี้พูดถึงเคสวันจันทร์ถึงศุกร์เนอะมันก็ทำวนลูปอยู่แบบเนี้ยเป็นเป็นเป็นปีเป็น
ใช่ แบบนี้จันทร์ถึงศุกร์ ใช่
สิบปีก็
วันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่แต่ข้างในเรือนจำเดย์
วนอยู่อย่างนี้ไปเลย ส่วน ส่วนส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็
เขาจะปิดกองงาน
เช้าลงขังมากินข้าว
อ่ากินข้าวอาบน้ำซักผ้า
แล้วก็ใครจะไปทำอะไรก็ไปทำเหรอ
อ่าถ้าเขาลบธงชาติเสร็จก็ แยกย้ายเลยจะนอนจะเล่นหมากรุกจะอะไรก็เรื่องของมึงเลย
แล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวเหมือนกัน
สบายเลยเสาร์อาทิตย์ ใช่ตอนเที่ยงก็เป็นเวลาเหมือนเดิม
แล้วก็ไปจะไปดูมวยจะไปทำอะไรก็ไปทำ
ว่านั่นแหละถ้ามีมวยดูก็ดูไปดิ
เฮ้ย อ๋อแต่มันไม่มีทีวีเนี่ยต้องแอบใช่ป่ะ
เจ้าหน้าที่เขายกมาให้ก็ได้
เฮ้ย
เขาก็ยกมาเปิดตรงฝ่ายก็ได้
อ๋ออ่าแล้วก็ตอนเย็นก็
หน้าแดนก็ได้
อาบน้ำขึ้นขึ้นขังอะไรเหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิม
ก็มีเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
ก็ยังดีได้เสาร์อาทิตย์เลย
ใช่มีเสาร์อาทิตย์พักผ่อน
ใครจะไปแอบสักจะไป
แต่งตัวหล่อขนาดไหนก็ได้
อ๋อแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เขาต้องต้องใส่เครื่องแบบนักโทษเหรอ
ใช่ต้องทำงานเสื้อขาว
สมัยก่อนมันใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้มั้งรู้รู้สึกช่วงยุคเก้าสิบน่ะมันจะเป็นแบบใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้
ใช่ เสื้อผ้าอยู่บ้านอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เขาใส่เสื้อขาว
ใช่
ใส่เสื้อขาวทำงานวันทำงานคือวันทำงาน แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คือเดย์ใส่เสื้อผ้าธรรมดาอะไรก็ได้เสาร์อาทิตย์ ประมาณนี้
แล้วหนวดเคราอ่ะไว้ได้ป่ะ
หนวดเขาไม่
หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ตรวจ
ต้องตรวจเขาถ้าหนวดเขายาวก็ต้องไปตัดไปโกน เหมือนกันผมก็ห้ามยาว
ตัดฟรีโกนฟรี
ใช่นอกจากเขาชะลอแล้วเขาจะใกล้จะปล่อยอย่างเงี้ยเขาเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตอย่างเงี้ย <coughs> เขาก็อนุอนุญาตให้ไว้ผมได้ลองทรงเงี้ยแต่ส่วนมากอย่าไปไว้เลยข้างในนะพี่นะ โกนดีกว่าสะอาดกว่าเยอะ
วันเสาร์อาทิตย์บางคนก็หาหาอาชีพเสริมนะบางคนก็เป็นแบบว่า
อ่า เป็นนวด
อาชีพแบบ
อย่างที่กรมบอกอ่ะ
แบบว่าสุที่ตัวเองถนัดอะไรแบบเนี้ยบางบางคนแบบวาดรูปเหมือนแบบเนี้ย
อ่า อ่า
วาดรูปเหมือนเขียนเขียนการ์ด
เขียน อ่าเขียนเสื้อ
เขียนเสื้อเออวาด
อ่าเขียนเกง
เขียนธงเขียนเสื้อเขียนกางเกง
อ่า บางคนเสาร์อาทิตย์
ก็ ก็แล้วแต่ใครมีฝีมือทาง
ใครมีฝีมือก็บอกเขาไปเลย
ทางด้านไหน
อ่าเขาถามว่าใครมีฝีมืออะไรด้านไหนเขาว่า
เดี๋ยวเขาก็จะรู้
บอกเขาไปเลยอ่า
จะรู้กันเองเฮ้ยอ๋อเองอยากวาดรูปเหมือนเอาไปให้ไอ้นู่นวาดดิไอ้นี่วาดแต่ว่าก็รับจ็อบทำไปหรือว่าจะ
อ่า อ่า
แอบสัก อะไรแบบเนี้ยหรือ
อ่าหรือแอปซาง
หรือว่า
ชอบยังไงก็บอกเขาไปเลย
อืม
เข้าใจนะเนี่ยแหละยี่สิบสี่ชั่วโมงในคุกอยู่ประมาณนี้ถ้าไม่ทำผิดนะยิ่งโทษน้อยๆเป็นไงพี่ล่าสบายสบายนะ
โทษน้อยๆก็
อยู่ไปเลยบิวบิว
อยู่ไปให้หมดวันนะอย่าอย่าไปอะไรกับใครเขามากมาย
เออวันวันหนึ่งเด้อ ไม่ต้องไปซีเรียสเลย
อืม
ใช้ชีวิตแบบที่ว่าที่กรมบอกนั่นแหละก็มีประมาณเนี้ย
โทษโทษโทษน้อยคือไม่เกินหนึ่งปีก็ยัง
อ่า
ยังถือว่าน้อยอยู่นะสามสามเดือน
ถึงน้อยอ่ะไม่เกินหนึ่งปีอ่า
สามเดือนถึงหนึ่งปี
แต่เราไม่เคยติดเราก็จะบอกว่ามากโหร้องไห้จะเป็นจะตายโอ้สบายพี่ล่านะเขาติดมาสิบปียี่สิบปีโอ้เขาอยู่กันมาแล้ว
อืม โหมันนานนะ บางคนแม่ง ยิ่งมีลูกมีเมียแม่งหื
โถ อ่าโถ
ม อาทิตย์หนึ่งก็ใจจะขาดแล้ว
เข้าใจแล้วนะ นั่นแหละยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นอย่างนี้
อย่า อย่าไปทำผิดกันนะครับเพราะว่า
อย่าไปทำผิดนะ
ข้างในมันก็ไม่มันก็ไม่สนุกหรอก
มันไม่สนุก
มันโดนมีกฎเกณฑ์โดนกักขังไปไหนก็ไม่ได้
ใช่ มันไม่ใช่ชีวิตแบบข้างนอกอิสระแบบเรา
อย่างเพื่อนไปตีไปฟันกันเราก็เราไม่ต้องไปสนใจหรอกเราเอา
อ่า ไม่ต้องมาสนใจ
เอาตัวรอดดีกว่า
ตัวรอดให้ได้มีอะไรก็บอกเขาไปตรงๆอ่ะ อยากกลับบ้านอะไรก็บอกไปนะ
อยากกลับบ้าน
อ่าเพราะเพราะเพราะพูดถึงว่าโทษมันน้อยๆนะ
อืม
ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากอะไรเงี้ยมึงก็บอกเขาไปเลยอ่ะ
อืม
อยู่กับเขาได้แต่มึงไม่ต้องไปไปยุ่งอะไรกับเขาเงี้ย
ก็ใช้ชีวิตข้างนอกกันดีๆคิดหน้าคิดหลังดีๆนะ
เออ อ่า
เข้าไปข้างในมันไม่ได้สนุกนะผมเนาะ
ใช่ยังมีอนาคตอีกเยอะแยะข้างนอก
อืมอยู่อยู่ข้างนอกอยู่แบบไม่มีอยู่แบบอดอดอยากอยากดีกว่าเข้าไปอยู
โอเคนะครับ จ้า เดี๋ยวเราไปนั่งในอีก่
ข้างในสบายๆดีกว่านะ
เออ
ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังเยอะ
ใช่ถ้ามีอะไรดีๆก็นำเสนอผมเข้ามานะ แต่ตอนนี้ผมปิดคอมเมนต์เพราะว่ามันมีมันมาเกณฑ์ผมประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเข้าใจผมด้วยอ่า
ๆนะฮะ อืมไอ้พวก
ผมก็ต้องทำคลิปให้เขารับชมและรับฟังผมด้วย
พวกคอมเมนต์ดีๆก็มีเยอะนะเก้าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่
เยอะเยอะครับ ขอบใจมากครับผมกำลังใจผมก็ดีๆทั้งนั้นเลย โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วย ช่องกลมหน้าลายครับผม วันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ในเรือนจำที่ว่าคุกไม่ใช่บ้าน มันไม่ได้รักเหมือน ในบ้านเราครอบครัวเราเนะพี่นะ
ใช่
เราใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนี้
มีแต่ มีมีแต่เสือมีแต่ร้อยพ่อพันแม่นะ
อ่าหลายพ่อพันแม่
มีแต่มีแต่อะไรนะเสือมีแต่
อ่า
ไอ้
โจร
โจรใช่มันไว้ใจใครไม่ค่อยได้
อ่า วิชาชีพอ่า โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ